สวยไหมครับ โอ้โห บันทึกภาพกันได้นะครับ ที่สวย
หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะวันพ่อหลวงเป็นแบบนี้
ไม่ได้เตะแต่ลูก
สวย
ดูนะครับดูพลุเพลินๆดูลูกดูหลานนะลูก มาแล้วนี่ชุดใหญ่เลยนะ โอ้โห โอ้โหความสุขนะครับวันนี้
เป็นการสร้างนะคะตอนนี้ ยิ่งใหญ่จากสวนหลวงปีละหนึ่งครั้ง วันที่ห้าธันวาคมนะคะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสองพันห้าร้อย
อันนี้เหมือนดาวตกเลยนะครับสวยมากเลย
หก หนึ่งลูกสวยมาก
โอ้โห สวยไหมครับ สวยปรบมือหน่อยแล้ว อีกหนึ่งชุดนะครับวันนี้
อีกหนึ่งลูกค่ะ สวยงามมาก
นี่เป็นสีทองนะครับ เป็นสีทองนะครับ โอ้สีสีเลย นะครับ ดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับ ตอนนี้คุณเพื่อนไม่ได้ไปไหนกันนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทางการนักแสดง ความสุข โอ้โห มากนะครับ
กำลังเก็บมาว่าเอ๊ะ ทันทีนะคะ
โอ้โหอันนี้แม่ไม่มอง โอ้
นะคะ
ไม่ต้องไปจบและปรบมือกันได้เลยนะครับ โอ้โหอันนี้มานี่ ลง โอ้โห
เฮกันได้เลยนะคะตกใจเสียงพลุได้เฮกันได้หรือว่าปรบมือกันได้เลย
เป็นสีทองสองข้างเลยนะครับผม เป็นพลุหลากสีนะครับที่จัดมาด้วยในเฉลิมฉลองพระเกียรติวันนี้นะครับโอ้โห
โอ้โห
แล้วมีลูกเล่นด้วยนะ ตอนนี้มี ลูกไฟกับโคมไฟนะครับโอ้โห
ค่ะ
โคมลอยนี่สวยมาก อันนี้เป็นสีทองกับไฟสีเขียวนะโอ้โห
อันนี้ก็มี
ดู
ส่งเสียงให้เห็นด้วยค่ะเฮ้เฮ้ดูวัวหรือดูพลุคะเนี่ย
บางท่านนี่ถ่ายจนเมมเต็มหมดแล้วนะครับโอ้เยอะจริงๆนะครับ สมกับ
ระวังนำเรานั่งแล้วนะคะ
พระเกียรติของในหลวงเรานะครับที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ โอ้โหตอนนี้มีกระต่ายเป็น
ที่เรารอคอยกันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีนะคะ เต็ม
โอ้นี่ชุดใหญ่แน่นอนครับผม
อืม
สำหรับท่านที่ ชมพลุอยู่นะครับระวังทั้งลูกข่างแล้วก็ทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นสีแดงนะครับ ไม่ได้ ส่วนนาทียังไม่ถึง โอ้โห เสียนะครับ เสีย ชอบใจปรบมือกันหน่อยครับ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้กับด้วยการแสดง สำหรับแฟนๆที่รอน้องนนท์สุดหล่อนะครับตอนนี้มา
รอกันสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะ
ทักทายแฟนๆนิดนึงนะฮะ ก็ยังสนุกกับพลุอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากดูพลุกันเสร็จจะมีแบบเรื่องราวของดนตรี
เอ่อจะเป็นพี่วินเกวรินแล้วก็พี่อ้อมตรงนะคะจะมาแสดงคู่กันบนเวที แสดงคู่กันร้องเพลงคู่กันค่ะ
รอติดตามแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับ
อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะคะเป็นแฟนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ค่ะสาวสวยสองท่านนี้ คุณอ้อมตรงรักแล้วก็คุณวินเกวรินนะคะเดี๋ยวสองสาวค่ะจะเป็นเวทีนะคะมาสร้างความสนุกสนานค่ะให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะวันที่ห้าธันวาคมวันพ่อวันแห่งครอบครัวนั่นเองนะคะวันนี้ก็อยู่กันยาวๆไปหลังจากคุณอ้อมและคุณวินแล้ว